สวัสดีค่ะ ดิฉัน Yui Payakorn ขอต้อนรับเข้าสู่ การเล่าเรื่องราว สู่กันฟังกับเรื่องราวของ ชีวิตดีๆ ด้วยดวงจิตดวงใจใหม่นะคะ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำ โอกาสมาถึงสำหรับผู้เก่งและแกร่งนะคะ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะ ใช้ความเฉลียวฉลาด มีเสน่ห์ยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงทั้งชายและหญิงนะคะ มีจริต เท่าไหร่ร้อยเล่มเกวียนนำออกมาใช้นะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงหาลาภผลของชีวิต การงานอาชีพ การค้าการเล็งไปที่ความมั่นคง ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ อันนี้ก็ได้แต่งงานมีบุตรมาหนึ่งนะคะ ใช้เสน่ห์ทุกที่ทุกทางถูกคนนะคะ ความปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ภายใต้ ก้นเบื้องลึกของจิตใจนะก็ลงมือทำสำเร็จค่ะ โอกาสมาถึงก็กัดไม่ปล่อยค่ะ นำพลังมาใช้ต่อไป พลังงานของการงาน กับอดีตที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์โฆษณาประชาสัมพันธ์นะก็ได้พบกับ เสน่ห์มหานิยมนะคะหว่านโปรยออกไปก็ได้รับการ สนับสนุนด้วยพลังที่มีเป็นคนสวยหล่อนะคะ แต่งตัว บุคลิกดีนะคะกับผู้คนใกล้ไกลที่ได้พบเห็นค่ะ อันนี้พบรักก็ได้พบคู่ อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะมี พลังของความรักที่จะมอบให้ ได้พบกับหุ้นส่วน ที่รักและดูแล เอาใจใส่ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ พรหมลิขิตจัดให้ค่ะ ภายใต้ฟ้าเบื้องบน เพื่อนพบในการงานการสังคมหมุนมา ได้แลกเปลี่ยนรถหลักทรัพย์อสังหา ก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ มีครอบครัว ก็สุขทุกข์รวยจนมีหรือยากจน สิ่งเดียวที่ทุกคนแน่ใจคือฉากสุดท้ายต้องตายทุกตัวละคร เป็นฉากที่สอนให้ชาวพิจิกได้ค้นพบตัวตนของตนเอง มีเสน่ห์ ยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงทั้งสตรีและบุรุษ ผู้ทรงพลังนะคะ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ เฉลียวฉลาดลงมือทำนะคะ มีอะไร ได้ศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้มากมาย งานออนไลน์ งานสื่อโซเชียลมีเดีย งานเปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆก็ได้ ราชินีพระจันทร์นะคะ ดาวตัวแทนของความดีงามนะคะ เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรม นำออกมาใช้นะคะ ก็บุญเก่าก็ได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามหุ้นส่วนงาน มายาการแสดงเป็นดาราศิลปินนะ เมื่อรู้สึกหวั่นไหวและไหวหวั่นก็กลายร่าง แปลงร่างเป็นดาราถูกโฉลกโชคเฉลากับงานทางด้านการยินดีบริการก็มีลาภผล ตอบแทนก็หมดจบปัญหาเลยนะคะ มีการเงินลาภผลจากการลงทุนด้วยความรัก บุคลิกดี อ่อนไหวและไหวหวั่น สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะคะ ก็อย่าประมาทนะคะ ว่า ความแน่นอนนั้นมั่นคงแน่นอนแล้วไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ถ้า จะลงมือทำกับการเริ่มต้นให้ของขวัญรางวัลกับชีวิตก็เริ่มต้นด้วย ดูแล สิ่งที่มียินดีรับใช้ก็ รักในการแข่งขันก็สร้าง ธุรกิจของตนเองนะคะ ไม่ต้องไปขัดแย้งกับกลุ่มอื่นค่ะ ด้วยความหวั่นไหวค่ะ กับการงานการสังคม จิตใจ หวั่นไหว เหรียญก็มีสองด้าน มีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะ ค่ะจะติดต่อการค้า กับเพื่อน การงานการสังคมก็ต้องเข้มแข็งทางด้าน จิตใจด้วยนะ อย่าหวั่นไหวค่ะ กับสถานการณ์ที่ ไม่แน่นอน กับการได้ ร่วม หาลาภผลการงานการสังคม อันนี้ชีวิตดีๆ ก็ อยู่ในกำมือเราที่จะหมุนไป โอกาสเปลี่ยน การงานการสังคม แลกมา ไม่มีอะไรฟรีๆค่ะ ต้องแลกด้วย การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม ผูกพันเริ่มที่ตัวเราเองก่อน มุ่งมั่น ตั้งใจเข้มแข็ง โชคมาเยือนแล้วค่ะ โชคสร้างได้ ด้วยมือเรานะคะ ชีวิตดีๆ ด้วยดวงจิตดวงใจ ที่ เยือกเย็นสวยงามและหล่อ สำหรับชาวพิจิกค่ะ